ยาบุซาเมะ ศิลปะการยิงธนูบนหลังม้าที่สง่างามและองอาจของญี่ปุ่น ซึ่งมีอายุเก่าแก่นับร้อยปี สวัสดีครับผมนิวณัฐพงศ์แจ้พิมาย จากที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ คุณผู้ชมก็น่าจะเดาได้ว่าผมจะพูดเรื่องอะไร ซึ่งนั่นก็คือเรื่องยาบุซาเมะนั่นเอง เย้ แล้วยาบุซาเมะคืออะไร ก็งั้นเราจะมาเริ่มกันที่ชื่อเลยนะครับ ถ้าเราลองเอาชื่อของยาบุซาเมะนี้ไปแปลใน Google แปลภาษา เราก็จะได้ความหมายว่าการยิงธนูบนหลังม้านะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของมันก็จะตรงตัวเลยครับว่าเป็นการยิงธนูบนหลังม้า โดยการยิงธนูบนหลังม้านี้เนี่ยก็จะเป็นการยิงธนู 3 ดอกใส่เป้า 3 เป้า แล้วก็จะมีระยะการวิ่งประมาณ 255 เมตร แล้ววิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เราก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อราวศตวรรษที่ 10 ก็จะอยู่ในช่วงสมัยเฮอันนะครับ ซึ่งในยุคนั้นก็จะมีสงครามสู้รบกับหัวเมืองต่างๆ ตามปกติของญี่ปุ่นนั่นแหละครับ และในสงครามก็มักจะมีการดวลกันระหว่างขุนพลนะครับ เป็นเรื่องปกติ เพื่อที่จะชี้ผลแพ้ชนะ เพราะว่าไม่ต้องการให้ฝ่ายตัวเองเนี่ยเกิดการสูญเสียมากมายนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันมีแค่การดวลดาบกันแบบปกติใช่ไหมครับ แต่ในช่วงนี้เองเนี่ยมันได้มีการแบบคิดการดวลขึ้นมาใหม่ด้วยการยิงธนูบนหลังม้าครับ ก็สงสัยว่าการยิงธนูบนพื้นเฉยๆมันคงจะไม่ท้าทายนะครับ ก็เลยเปลี่ยนไปยิงธนูบนหลังม้าบ้าง โดยมันเป็นการท้าทายเป็นการดวลใช่ไหมครับ มันก็จะต้องมีกฎกติกา โดยจะมีกำหนดไว้ว่า ยิงธนูได้คนละ3ดอก ระยะการวิ่งประมาณ 255 เมตร เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ฟิกว่าจะประมาณเท่านี้ตลอด แล้วก็วิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับ ซึ่งการดวลเนี่ยก็จะไม่จำเป็นต้องจบด้วยความตายนะครับ เอาแค่ว่าดวลอย่างมีเกียรติก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วพอเกิดคิดการดวลใหม่นี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นมันก็ต้องมีการฝึกใช่ไหมเพื่อเอาไว้ใช้ดวลนะครับ แล้วทีนี้พอเมื่อศาสนาชินโตถูกนำมาผูกกับยาบุซาเมะนะครับ ก็จะทำให้เกิดพิธีกรรมขึ้น เพื่ออะไร เพื่อที่จะเรียกขวัญกำลังใจให้แก่ทหาร แล้วก็นำลูกดอกเนี่ยไปเป็นเครื่องรางครับ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะครับในสงคราม ตั้งแต่วันแรกที่เกิดยาบุซาเมะขึ้นจนถึงปัจจุบันยาบุซาเมะก็ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงมามากมายทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ มันทำให้แบ่งออกได้เป็น3ประเภทนะครับ ก็คือยาบุซาเมะสายทาเคดะ ยาบุซาเมะแบบพิธีกรรม และก็ซากุระยาบุซาเมะครับเรามาพูดถึงยาบุซาเมะสายทาเคดะกันก่อนเลยนะครับ โดยลักษณะของยาบุซาเมะสายทาเคดะนะครับ คือจะเป็นการยิงธนู3ดอกใส่เป้า3เป้า แต่เป้าเนี่ยจะอยู่ในระดับที่ต่างกันนะครับ เพื่อให้คล้ายกับการสู้รบมากที่สุดนะครับ โดยจุดประสงค์ของสายนี้ก็จะเป็นการฝึกเพื่อใช้สู้รบนะครับ ต่อมายาบุซาเมะแบบพิธีกรรม โดยยาบุซาเมะประเภทนี้จะเป็นยาบุซาเมะที่ถูกนำมาผูกกับความเชื่อของศาสนาชินโต เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ทหารของตนเอง และเพื่อสร้างความบันเทิงให้แก่เทพเจ้าตามความเชื่อของศาสนาชินโต และก็ไว้แสดงโชว์สำหรับบุคคลสำคัญต่างๆ เช่น โชกุน แล้วก็ยังมีประธานาธิบดีของสหรัฐ เช่น โรนัลด์ เรแกน จอห์น ดับเบิลยู บุช แล้วก็จะมีเจ้าฟ้าชายชาลส์ที่เป็นชาวอังกฤษด้วยนะครับ ในปัจจุบันก็จะมุ่งเน้นไปยังกลุ่มนักท่องเที่ยวเป็นหลัก ประเภทสุดท้ายคือซากุระยาบุซาเมะ โดยลักษณะของซากุระยาบุซาเมะนี้จะมีลักษณะเหมือนกับยาบุซาเมะแบบพิธีกรรมทุกอย่าง แต่จะต่างจากยาบุซาเมะแบบพิธีกรรมตรงที่ผู้หญิงนั้นจะเป็นผู้ยิง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผู้หญิงจะไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าร่วมพิธีกรรม แต่ปัจจุบันก็จะมีการเปิดกว้างมากขึ้นให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายและก็คนต่างชาติเข้ามาเป็นผู้ยิงในพิธีกรรมยาบุซาเมะด้วยนะครับ การปรับตัวของยาบุซาเมะจากอดีตที่ยาบุซาเมะสงวนไว้สำหรับนักรบและชนชั้นสูงที่เป็นผู้ชาย แต่ต่อมาชาวโปรตุเกสได้นำปืนเข้ามาในญี่ปุ่นในศตวรรษที่ 16 ทำให้ธนูเสื่อมความนิยมลง และต่อมาในยุคของเอโดะถูกฟื้นฟูขึ้นภายใต้คำสั่งของโชกุนโทคุกาวะโยชิมุเนะ เนื่องจากญี่ปุ่นอยู่ในความสงบทำให้การยิงธนูบนหลังม้านั้นกลายเป็นการพัฒนาสมาธิส่วนบุคคลมากกว่าการฝึกทหาร และในปัจจุบันยาบุซาเมะนั้นได้ปรับตัวเข้ากับการท่องเที่ยว และเปิดกว้างให้ผู้หญิงและต่างชาติในการฝึกการยิงยาบุซาเมะนี้ด้วย ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูยาบุซาเมะด้วยตาของตัวเอง ก็สามารถไปดูได้ โดยที่ดังๆก็จะมีศาลเจ้าวชิวาระฮาชิบังกุ จังหวัดชินาเมะในวันอาทิตย์ที่ 2 ของเดือนเมษายนของทุกปี และในเกียวโตในเทศกาลของอาโออิจัดในทุกเดือนพฤษภาคม และก็สถานที่อื่นๆ คุณผู้ชมก็สามารถค้นหาได้ตามเว็บต่างๆที่อยู่ใน Google ได้เลยนะครับ จากเรื่องราวของยาบุซาเมะที่กล่าวมาทำให้ผมคิดว่าเราสามารถนำวิธีการปรับตัวของยาบุซาเมะมาปรับใช้กับวัฒนธรรมของเราได้ แล้วเราสามารถเรียนรู้วิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นสมัยก่อนได้จากพิธีกรรมนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมนิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ